แล้วก็ถึงเช้าวันที่สามของการเดินทาง วันนี้ปลายทางของเราเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา แต่ก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องถ่ายรูปกับพระมารดา เก็บเอาไว้เป็นที่ระทึก ครอบครัวเรามันจะมีจุดสังเกตอยู่ที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเห็นกล้องเมื่อไหร่ ก็จะต้องชี้ทันที น่าน น่าน แล้วก็น่านนะครับ ทริปนี้เนี่ยเราก็เดินทางไปกับรถคู่ใจจิ๊กโก๋ไฟกลม เป็น Honda CB หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส จริงๆนะครับไม่ได้โม้ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตของผมที่ขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวทางไกล หลังจากที่ปั่นจักรยานท่องเที่ยวมาสิบกว่าปี มันก็มีความรู้สึกว่าอิ่มตัวแหละ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องธรรมดา มีบางคนถามผมว่า เฮ้ย เอาจริงเหรอ จากนครศรีธรรมราชจะไปเชียงใหม่ ผมก็เลยตอบว่ามันไม่ได้อยู่แค่นั้นนะสิ เพราะว่าไอ้ทริปเนี้ยที่วางเอาไว้อะ นครศรีธรรมราช กรุงเทพ อุบล แล้วก็เชียงใหม่ แล้วพอเชียงใหม่ เราก็ต้องลงมาที่นครศรีธรรมราชอีก โอเค เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็เลยทำให้เราไม่ได้เที่ยว สอง ปีนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดทริปการเดินทางท่องเที่ยวของเราสองคนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราเลือกเส้นทาง อ่า รังสิต นครนายก ปราจีน เพราะว่าเราจะไม่วิ่งเส้น อ่า มิตรภาพ เพราะคาดว่ารถน่าจะเยอะนะครับ วาร์ปมานี่ก็ถึงนครนายกเลย จากจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวา นะครับ แล้วมันก็จะมีเส้นถนนตัดใหม่ที่จะไป อา ออกที่สี่แยกกบินทร์บุรี แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ไปทางเขาปัก นะครับ เรามาถึงกบินทร์บุรีนะครับ ก็พอดีเที่ยงก็เลยแวะ กินข้าวกันที่ร้านนี้ อ่าฮะ ถือว่ากาแฟใครเป็นคอกาแฟนี่ผมบอกเลยว่า พลาดไม่ได้เป็นอันขาด เพราะว่าของเขานี่ดีจริง ส่วนที่ตั้งของร้านเนี่ยจะจะเลยสี่แยกกบิน มา อ่า สองสี่ สองสี่แยกนะครับ สังเกตซ้ายมือร้านนี้ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้าย นะครับ สังเกตง่ายๆก็จะมีต้นไม้เยอะๆ อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ
เผ็ดไหม
เป็นไง อร่อยไหม
ข้าวอะไรข้าวหอม
ข้าวหอม กะเพราหมู อันนี้ข้าวผัดหมูหมดอะอร่อย
หลังจากอิ่มท้องเราก็ออกเดินทางกันต่อ และขณะนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ อุโมงค์ทับลานนะครับ อุโมงค์ทับลานเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมผืนป่าแห่งแรกของเมืองไทยเลยนะ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงละ ด้านหน้าเราก็จะเป็นอุโมงค์ข้าม นะครับ ผืนป่าระหว่าง อ่า อชทับลาน กับเขาใหญ่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขตรอยต่อ ของจังหวัดปราจีนบุรีและก็นครราชสีมา เดี๋ยวจะเห็นว่าด้านบนของอุโมงค์เนี่ยนะครับ ก็ กลางคืนก็จะมีสัตว์ป่า ก้าวผ่านข้ามผ่าน ส่วนด้านด้านใต้อุโมงค์เนี่ยเขาก็จะขุดลึกลงไปประมาณ สาม เมตรตามข้อมูลนะครับ ที่ผมอ่านมา สำหรับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น กวางกระทิงเลียงผา นะครับ เสือโคร่ง เพื่อนๆที่ใช้ถนนเส้นนี้ก็ ยังไงแล้วเนี่ยฝั่งเลนซ้ายก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถนนก็ไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่า ก็มีรถโดยสารวิ่งนะครับเนี่ยรถบรรทุกใหญ่ ก็ต้องคอยดูเพราะถนนเนี่ยปะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ สำหรับ ขามอไซค์สายสปอร์ตนี่ถ้าจะชอบ เพราะว่า เส้นทางก็สวยงามนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันก็ใกล้ถึงอำเภอคอนบุรีละ แล้วเราก็เดินทางมาถึงอำเภอคอนบุรีนะครับ ช่วงประมาณสี่โมงเย็น หลังจากอาบน้ำอาบท่ากันเสร็จก็มาเดินตลาดนัด เพื่อที่จะซื้อผลไม้ แต่ว่าทางด้านของอาหารคาวและเครื่องดื่มเนี่ยทาง
อืม
ทีมงานคอนบุรีบันเทิงศิลป์เนี่ยเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้เราแล้ว คืนนี้เราสองคนก็ถูกพาตัวมาที่
ไม่เขายังไม่กด
เซฟเฮาส์ริมน้ำของเขื่อนมูลบนนะครับ ก็ เดี๋ยวมา ทานข้าวด้วยกันกับบรรยากาศ ที่เป็นกันเองของ กลุ่มเรา
ตอนแรกมันท่วมมาถึงนี่เลย
ไม่รู้ เขา
เนี่ย
หลอกเรามาที่ไหนเนี่ย
ไม่
ว่า
ยกแบตหลังรถมาด้วยลูกหนึ่ง
มัน
มันมีแบตลูกเขียวอยู่หลังรถใช่ไหม
คนส่ง
คือมันเปี่ยวมากอะที่นี่มันไม่มีคนเลยอะ <laughs> คนนี้ไอ้คนยกไฟเนี่ย เขาเรียกว่าขนำนะ ก็เป็น
Safe house ครับ
เซฟเฮาส์อะ
เขาเรียก safe house
วิลล่า
ครับ
แม่งเจ๋งมากเลย นะ
safe house เดิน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 
อันนี้มันว่าน้ำลงแล้วนะ ถ้าน้ำไม่ลงอ่ะเวลานั่งขี้เนี่ย คือไม่ต้องใช้ขัน เพราะน้ำมันจะอยู่ที่ตูดพอดี คืนนี้เราจะนอนที่นี่กัน ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยแม่มึงร่วง
น้ำไม่มีไฟไม่มี
ครับคือเรามาเรามาแคมปิ้งครับวันนี้
เฉลยแม่ที่ไหนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเขื่อนอะไรนะ มูล ฮะ
เป็นบน
เขื่อนมูลบน
อ่า
อำเภอคอนบุรี
เฮ้ยเบียร์ อยู่หน้ารถ
คืออาหารอะไรพวกนี้ต้องเอามานะ
เอาไม่เอามาแล้วจะทำไม
มีมันก็มีเลยในห้องนะเสบียงเพียบเลยแล้วตะกงเตาแก๊สมีหมดเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกเพราะแถวนี้ไม่มีขายไง
ก็แบตมาทำไม
มันมีปี
ฮะ
ก็แบตมาทำไม
ก็มันมีไฟนี่ไงมีเมเตอร์แล้วไง
เนี่ย คือเตรียมมา
มันเตรียมมากินครับ
ต้องเตรียมมาก่อน คือคืนเนี้ยมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น วิวอ่ะ แต่เขาว่าสวย คนพื้นที่เขาว่าสวย
นี่ไงมีไฟแล้วไง มีเมเตอร์มีดอกไฟแล้วไง
ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นห้องนอนเดี๋ยวลองดู
เอาแบตมาใช้แล้วไง
โอ้นี่ไอ้ไอ้นี่สายชาร์จมีมาอยู่
อุ้ยอันนี้ขาด
ก็เสียบ ยู เอส บี ก็ได้ ยู เอสบี
ไหน
นี่
power bank เหรอ
เออ power bank ก็ได้
นี่น้ำเปล่ามีเป็นลังเลย ทำขนมอันนี้ผลไม้ครับแต่ว่า
มันเปิดเงา
ทำอะไรส่งปลา
ปิด
ปลาเยอะแถวเนี้ย ต้องมีเบ็ดมาตี
อืม
เป็นไงคะบรรยากาศพูลวิลล่า
ไม่ใช่
อะไร
พูลวิลล่าในฝั่งนู้นนุ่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 น เอากล้องแพนไปนั่นที่มีไฟอ่ะ นู้นเห็นไหม
มันไม่เห็น
ไกลๆนั่นน่ะที่มีไฟนั่นแหละพูลวิลล่า
แล้วอันนี้
อันนั้นวิวแค่หลักแสน
อันนี้วิวหลักร้อย
อันนี้วิวหลักล้าน นักเดินทางต้นทุนต่ำ วันนี้มาแคมปิ้งที่นี่ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย พวกไฟเฟยอะไรพวกนี้ก็ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็ต้องชาร์จมาเนาะ
ชาร์จมาไฟแบตเตอรี่หมด
ชาร์จมา ใช่
ไม่มีไฟฟ้า ต้องใช้โซลาร์เซลล์เอ้ยไฟนี้ไม่ติดเลยอยู่ไหนวะ ปกติมันต้องติดแล้วนะ
คือตอนนี้มันยังไม่เห็นหรอกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงเรามา
นี่อยู่มุม
มีอะไรกิน
ตอนนี้มัน
โอ้ถามไปตรงไหนวะ
นี่มุมมุมนี้มุมนี้
ทุ่มเดียวอ่ะ
มุมเสานี่มุมเสา
หนึ่งทุ่มตรง
ใช่เหรอ
เห็นไหม
แต่มันมืดไปหมดแล้วอะ
ต้องถามโออ่ะ
นี่ในถุงในถุงในถุง
ไม่ใช่
ตรงนู้นไกลๆก็จะเป็นสันเขื่อน
ของไอไป
ตะกี้แวะไปดูมาแล้วก็มันไม่เห็นอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแหละตื่นมา
ก็จะมีกลุ่มปุ่มเปิด
ตื่นมาก็ ค่อยรู้ว่า ค่อยค่อยคงค่อยเห็นนะ
ดูได้ไหม
วันนี้มากับน้องๆ เสียปุ้ย พี่บอยของอำเภอคอนบุรี
โอ้ยไปไหนวะ
ยุ่ง
เจ้าของพื้นที่
แมงเพียบเลยนะ
สวัสดีครับน้องๆพรุ่งนี้อยู่ชมรมเดียวกันชมรมคนปากหมา หรือหมาตาในปาก ใช่อ่ะจริงไหมเสียปุ้ย
เดี๋ยวเขารู้หมด
คืนนี้เรานอนที่นี่นะครับ พรุ่งนี้แหละคงเห็นบรรยากาศตอนเช้า ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้
อืมนะ อืม หมดเลยเออ
หมุกเตะนี่ บรรยากาศตอนนี้เหมือน เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
มึงคิดว่ากูคิดอะไรอยู่นะ ฮะ
คิดเหมือนกันไหม
คิดเหมือนกันไหม เนี่ย รับจากคุ้งนี้ไปคุ้งนู้นนี่ ต้อนรับกูนี่
ถ่ายบรรยากาศแพนดูบรรยากาศด้านข้าง มันเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โห
นู่นเนี่ยรับอยู่โค้งนู่น
มาให้ครบนะ
ฮะ
มาให้ครบ
<laughs> เดี๋ยวว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูกลับแล้ว
เขารับการเขาคุยกัน
นะ
ตัวนี้ตัวนี้แค่สิบสี่โล
ตัวนี้สิบสี่โลแกที่ป้าแกเคยบอกเนาะเคยได้ใหญ่ๆแล้วยี่สิบโล
ไม่จะเปิดทำไมเนี่ย
นี่กี่โมงเนี่ย
เอาอย่างนี้นะ
ตอนนี้สิบสี่โล
เปิดไฟ
ปลาคังลูกจิ้มตัวนี้
มันก็สว่างโพด
ไม่
เอาเมื่อกี้มันสว่างไหม
อืมมันสว่างโพด
มาต้องดูด้วย
อืม
เขาจะเห็นไหมเนี่ย
คิดว่ะ
ไหนอะ
ไฟมีแต่หยุด
เอาเอาไฟไปส่องให้พี่หนิงนี้
นะ
ไฟไปส่องให้พี่หนิงนี้
มองไม่เห็นอีก
มาส่องนี้ดิ นี่
ปลาคังโลกจิ้ม
อืมเอา
ปลาคังลวกจุ่ม
จับเมื่อเช้านี้ <coughs> สิบสี่โลเพิ่งได้กิน
อันนี้ได้กินกิโล
ตอน สองทุ่มกว่า สดจริง เนี่ยจับมาจากแม่น้ำเนี่ย
เขื่อนเขื่อน
เขื่อนเขื่อน
ออกเขื่อน
ไม่ใช่แม่น้ำ ปลาเขื่อนครับปลาเขื่อน
เอออย่างเงี้ยอะไรเห็นไหมอย่างเงี้ยคนแม่งดูเป็นแสน
พักเขื่อน
พี่ดาบนี่เนี่ยออกเวรแล้วก็ลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่ก็จับไม่
ไม่ใช่ สดจริงสดจริงสดจริง
ชิมแล้วเหรอถึงว่าสด
ชิมยัง
ชิมก็ยังไม่ได้ชิมแล้วบอกสด
ชิมยัง
โอ้
ไอ้นั้นตอนตีสี่เหรอคะที่เปิดเพลงสู้
ตีตีตีห้าเนี่ย รายการปุ๊กอะไรเป็นเสียงเพลงลูกทุ่ง
เอากันนั่นเนี่ยนี่ครับ
นั่นแหละในกาปุก
โอ้
ไม่ใช่เมื่อคืนน่ะมันมีเรือ เรือวิ่งผ่านเรือกลไฟเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เลยปลุกเสือแถวนี้ ปลุกสิงแถวนี้
อืม อืม
เสือสิงเมื่อคำรามใส่กันแล้วเรือกลไฟมันก็อีกโอ้เสียงมันเลยแบบไม่มีใครกล
อืม ตีกันวุ่นวายใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อเช้ามีนายพรานยิงปืนด้วยยิงสุดยิงสุดลำเลยปาด ได้ยินเสียงแปะ เสียงแปะอีกอุ้ยตดอีกแล้ว
เนี่ย บ้าตอนนี้เขาสุภาพกันทั้งนั้นแหละ
สุดใจนะเมื่อเช้าเนี่ย
กูเจ็บคอไปหมดเลย
ขนาด ขนาดนอนนอนอยู่แม่ง
มีทุกอย่าง
ได้ยินเสียงตดยังแบบยัง <laughs> ป้าบิดหน้ายังนอนขำอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะปกติคนจะตดให้กันได้ยินมันจะตดแบบป๊า ปูด อันนี้ไม่แค่นั้นเว้ย
อันนี้สุดปอก
โอ้เออ
ปุ๊บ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 
คือการตดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบ
เรื่องธรรมชาติ
ไม่ใช่คือมันแสดงความจริงใจต่อกันนะแต่ถ้าไปขมิบปี มันเหมือนมันมีอะไรเก็บซ่อนไว้คนนั้นคบไม่ได้ถ้ามาด้วยกันนะ
หรือว่า เทน้ำหน่อย
ถ้าคุณจริงใจจริงๆคุณใส่กันเลย
งั้นแสดงว่าไอ้ซุ้งคบไม่ได้นะ ซุ้งนี่คบไม่ได้นะ
ชอบขมิบตูด
มันมันมันชอบ มันไม่ชอบมีเสียง <laughs> มันไม่ชอบส่งเสียง มันส่งแต่กลิ่น
มันชอบแบบปี๊ดออกมาเนี่ย
อารมณ์เหมือนอยู่ชายทะเล
อืม
แต่ว่าเป็นชายทะเลที่บนอยู่บนภูเขา
ทะเลน้ำจืด
แถวนี้มันร่มรื่น
อืมมันเป็นเขตอุทยาน
โอ้เหมือน ตรงนี้เหมือนทะเลเลยนะ
อืม
<laughs> เริ่มผ้าใบเนี่ย
นี่แล้วก็จะ <coughs> เราต้องสายๆก็จะไอ้นี่ก็จะมาตั้งกับมีกาแฟกาแฟดิบกาแฟดิบ <laughs> แล้วกาแฟดิบอะ
อืม อ๋อ
แต่ไม่รู้มันจะมาป่ะส่วนมากมันจะมาจากศุกร์เสาร์อาทิตย์อะวันที่คนเยอะ
อืม มีแบบต้นมะพร้าวให้ถ่ายรูป
เออ อ่าเนี่ยตรงนี้แหละที่ชอบมานั่งกินกันแล้วแต่ถ่ายรูปต้นมะพร้าวตรงนี้แหละ
อย่างนี้ถือว่ามากางเต็นท์ได้นะเพราะว่าตช
ได้ได้ กางเต็นท์ได้หมดเนี่ยตรงนี้มีห้องน้ำ กางเต็นท์นอนได้ เออ แล้วก็เขาจอมทองข้างหน้า ที่ผมชอบไปปั่นขึ้น
ตอนนี้อยู่ที่ถนน เจสันคุดแมน ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อของใครเหมือนกันนะ เดี๋ยวเข้ามา
เอาอะไรไปกินมาสั่ง
อะไรก็ได้
ใครใครใครจะเข้าไปก่อนเพราะว่าโอน่ะดึกแน่นอนวันเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
ที่นี่ครัวดาบเล็กนะครับ อำเภอคอนบุรี search เลยว่าครัวดาบเล็กครัวดาบเล็ก
สวัสดี
อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารแนว ปลาปลาแม่น้ำ มีให้กินตลอดปี
เมียเจ้าของร้าน
อันนี้คือเมียเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อชื่อน้องโอค่ะ
น้องโอนะครับแม่ครัวด้วยเจ้าของด้วยเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในร้าน
ค่ะ
เดี๋ยวบอกจุด
ที่นี่น่านั่งมากอ่ะ
จุดเด่นนะครับนี่บรรยากาศ ฟินครับ
โอ้โหฟรีไหม
ฟรี
ฟรีไหม
ฟรี
เจ้าของร้านนี่พร้อมให้บริการ
นี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่อีกต้นหนึ่ง
อันนี้อ้อยนี่ก็ใช่เหรอ
นี่อีกต้นหนึ่ง
โอ้
ทางนู้นอีกสองต้น
เดี๋ยวเจ้าของเจ้าของเจ้าของ
ว่าไงครับผม
นี่ครับดาบเล็ก น้องชาย ขอโทษครับ ไอ้นี่ไว้ทำอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นต้นต้นกัญชงนะครับผม
กัญชง
ครับผมเป็นต้นกัญชงเนาะ เนี่ยไม่หอมไม่หอม
ปลูกเกินหกต้นปลูกเกินหกต้นตำรวจจับ
ไหนเกินไม่มีเกิน
จากบ้าขังรวมมาขังรวมมาเจ้าของร้านเนี่ย
อันนี้จะเป็น สติว่าสติว่า ตัวนี้ ใบ อร่อย
ใครมาโคราช search มาเลยครัวดาบเล็ก
ครับผม
พร้อมให้บริการ
มาเลยครับยินดี
หลังเวลาราชการ
ยินดีต้อนรับครับผม
อำเภอคอนบุรี นะครับเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศภายในร้าน
ครับผม
โอเค
ได้
ล่ำลากันเรียบร้อย เราก็ออกเดินทางต่อ อ่าก็ลัดเลาะมาตามหมู่บ้านนะครับจากอำเภอคอนบุรี ถนนเส้นเนี้ยถนนหมู่บ้านเนี่ยก็จะพาเรามา ที่สี่แยกลำปลายมาศ พอถึงสี่แยกปุ๊บ เราก็ จะเลี้ยวขวา นะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้แหละ ก็จะ เป็นเส้นของอ่า ถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า ตรงตรงตรงแล้วก็ตรงที่สุด ผมคิดว่ามันน่าจะตรงที่สุดในประเทศไทยนะ ตั้งแต่สีคิ้วมาเนี่ยจนถึง ตรงแยกจะแยกเข้าจังหวัดอุบลเนี่ย ตรงกันทรลักษ์ นะครับตรงอย่างเดียวเลย แต่วันนี้เราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร มาเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ร้อนก็เข้าร้านกาแฟ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟที่จังหวัดสุรินทร์แต่ผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่า ช่วงเนี้ยอยู่ที่อำเภออะไร นะครับ ไม่นานนัก เราก็ จะเข้าจังหวัดอุบลละ ป้ายตัวใหญ่เลย อุบลราชธานี ขับรถเส้นนี้ระวังอย่างเดียวนะครับระวังหลับในเพราะมันตรงจริงๆถนนดีเรียบ แล้วเราก็มาถึงทางแยกเข้าจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งพอเลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ย ก็จะไปเลี้ยวอีกทีหนึ่งตรงที่เขาเรียกว่าเส้น หนองงูเหลือม นะครับ อันนี้เราก็ เลี้ยวตรง แยกสามแยกหนองงูเหลือมมาละ นะครับกำลังจะเข้า อำเภอวารินชำราบ ช่วงที่เราเดินทางนั้นมันก็ ปลายปีที่แล้ว อุณหภูมิก็รู้สึกว่าก็จะเริ่มเย็นๆละ นะครับ วันนี้ก็เรากำลังจะผ่านหน้า สถานีรถไฟ นะครับ กรุงเทพอุบลเนี่ยรถไฟก็จะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้ ซ้ายมือเป็นดับเพลิงนะครับ สถานีดับเพลิง ฝั่งวารินกับฝั่งอุบลเนี่ยมันก็ จะมีแม่น้ำขั้นกลางนะครับก็เป็นแม่น้ำมูล เดี๋ยวเราก็จะผ่าน สะพาน เสรีประชาธิปไตยตรงนี้แหละครับ กำลังจะเข้าเมืองอุบล ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนเก่านะครับ ซ้ายมือเคยเป็นโรงหนังอ่าเคยเป็นโรงหนังมาก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงมา สี่แยกตรงนี้เนี่ยซ้ายมือเป็นห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลส่วนทางด้านขวามือ เผอิญกล้องไม่ได้แพนไปก็จะเป็นทุ่งศรีเมืองนะครับตอนนี้ เราก็กำลังจะมุ่งหน้า เข้าไปที่ร้าน Top Tube Bike and Cafe ซึ่งผมได้ จากมาเมื่อ ประมาณเกือบหนึ่งปี ที่ผ่านมา พูดง่ายๆว่าก็เป็นร้านที่ผม ปั้นมากับมือ นั่นแหละซ้ายมือก็จะเป็น ศาลากลางเก่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าแยกอุบลพลาซ่าซ้ายมือก็จะเป็นห้างอุบลพลาซ่า เราก็มาถึงถนน เขาเรียกว่าถนนบางคนก็เรียกว่าถนนอ่าหน้า แอมเวย์ บางคนก็เรียกว่า ซึ่งข้างหน้านะฮะจะมีป้าย แอมเวย์ บางคนก็เรียกว่าแต่แต่ตอนเนี้ยเขาเรียกว่า เส้น ถนน คุมประพฤติ นะครับ อุบลนี่แยกเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นแยกสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าร้าน Top Tube Bike and Cafe สำหรับการเดินทางวันนี้เนี่ยจาก อำเภอคอนบุรี มาถึงตัวอุบลราชธานีเนี่ย เราก็มาเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบอะไร สำหรับ ต่อไปแล้วนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงจากอุบล เราจะพาไปกินอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกัน ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake